ครับวันนี้เราก็จะมาดูการเปลี่ยนคิ้วรีดน้ำของ Civic FD นะครับ อันนี้ดูสภาพคิ้วเดิมก่อนนะครับ คิ้วรีดน้ำของเดิม เห็นว่ามันเก่ามันเริ่มชำรุดเสียหายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองถอดออกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ เราจะมาดูคิ้วรีดน้ำนะ ที่เป็นคิ้วรีดน้ำตัวของใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไป นะแล้วสังเกตดูมันจะมีกิบอยู่ตรงนี้นะครับด้านหัว ด้านขอบประตูนี่นะครับแล้ว จะมีอีกส่วนหนึ่ง ที่เป็นกิบอยู่ด้านหน้านะ แล้วก็ ง่ายนะครับคือเราก็มาประมาณการ ภาพดูก่อนว่ามันเข้ากันได้ไหม สังเกตตำแหน่งของ ตัว กิบนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ไขควงนะครับเราทำแบบบ้านๆนะ ไขควงแหย่เข้าไปแล้วก็ งัดปิ้นแล้วก็ดึงคิ้วเก่าออกนะครับ จะเอาคิ้วเก่าออกนะครับ นะครับขึ้นมาแล้วก็ ลอกมันออกนี่นะ ปุ๊บ สภาพกับคิ้วเก่าเละเทะ กรอบ สภาพแล้วนะ ก็ไม่ครับกรอบ เดี๋ยวเราจะไปเช็ดทำความสะอาดตามร่องรอย นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วผมใช้ผ้าชุบน้ำธรรมดาเนี่ยครับ ผ้า ชุบน้ำธรรมดานะครับเช็ดทำความสะอาดซะหน่อย ใช้สเกลผ้าแห้งๆนะครับเช็ดทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวเราก็จะใส่กลับเข้าไปแป๊บเดียวครับง่ายๆที่บ้านครับทำมันเองครับ การใส่ก็ง่ายๆนะก็เอาตำแหน่งตัวพินนะครับ ให้เข้ากับตำแหน่งที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ย เมื่อสักครู่นี้นะ เนี่ย เอาให้ลงให้ตรงกันนะครับก็ใส่ลงไป จะออกเป็นนิดนะพอดี เนี่ยทำความ ถือกล้องอันหนึ่งใส่อันหนึ่ง ก็จะกดยากนิดหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะฮะ ลองกด ใส่กดลง เนี่ยเสร็จละ ง่ายๆครับ นะฮะเนี่ยอันนี้ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับส่วนอีกสามบานก็ทดลองเล่นกันดูนะครับเพราะ ในตัวใหม่มันก็จะมีบอกตำแหน่งกิฟนะครับเรามาทาบเช็คตำแหน่ง ก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ